กลุ่มสินค้า Original สำหรับกลุ่ม Original เพื่อธุรกิจขายหน้าร้าน ทั้งขายส่งและขายปลีก ORBIT สามารถจะส่งสินค้าให้กับลูกค้าได้รวดเร็วภายใน 48 ชั่วโมง ระยะทาง 200 กิโลเมตรจากคลังสินค้าของเรา และสามารถจะส่งได้ให้ลูกค้าทั่วประเทศไทย ผลิตภัณฑ์ของเราได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากกว่า 40 ประเทศทั่วโลก ทั้งฝั่งยุโรปและอเมริกา เรามีทีมงานบริหารจัดการคลังสินค้า ส่งสินค้าออกจากคลังสินค้าขนาดใหญ่ เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า นอกจากนี้ ORBIT ได้ทำการคัดเลือกคู่ค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพื่อเป็นตัวแทนในการส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าของเราทั่วทุกมุมโลก
สำหรับอุตสาหกรรมที่ต้องการความมั่นใจและความเชื่อมั่นในคุณภาพของสินค้า ผลิตภัณฑ์ของ ORBIT ทั้งหมด มีการควบคุมให้เป็นไปตามมาตรฐานคุณภาพอย่างเข้มงวด ตั้งแต่กระบวนการรับเข้าวัตถุดิบตลอดจนถึงสินค้าสำเร็จรูป เรามีความมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นตรงตามมาตรฐานอุตสาหกรรม โดยเฉพาะสินค้ากลุ่ม Industrial ทั้งหมด ต้องผ่านการรับรองคุณภาพ 100% ก่อนการส่งมอบให้ลูกค้าค่ะ
กลุ่ม OEM ทางเรามีทีมงาน R&D ที่มีประสบการณ์กว่า 30 ปี รวมทั้งยังใช้โปรแกรมช่วยการออกแบบเพื่อวิเคราะห์ผลการออกแบบพัฒนาสินค้าตามสเปคที่ลูกค้าต้องการ หรือออกแบบเพื่อตอบสนองความต้องการ โดยเฉพาะเจาะจง ORBIT มีกระบวนการทดสอบเข็มขัดรัดท่อในห้องปฏิบัติการภายใต้มาตรฐานระดับสากล เช่น การออกแบบทดสอบแรงดัน และการทดสอบการกัดกร่อนเป็นต้น อีกทั้งเรายังให้ความสำคัญกับการรักษาข้อมูลและความลับการผลิตของลูกค้าทุกท่านอีกด้วยครับ